สวัสดีค่ะ บ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่กลับมาจากป่าเห็ด <laughs> ไปเดินป่ามา <laughs> ได้เห็ดมาตะกร้าน้อยนึงนะคะ หิวค่ะ ตำถั่วค่ะ พี่สาวนามาให้เมื่อวานนาก็เลยตำถั่ววันเนี้ย ตำสั่ว ขนมจีนค่ะ มา ใครหิวยื่นมายื่นมือมาค่ะ <laughs> ก่อนไปกินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ <laughs> มาค่ะ แซ่บๆน้ำกัน ตกงาน ก็ต้องกินเนาะค่ะ หิวแหม <laughs> วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวค่ะ วันนี้จะโซยขนมจีนแล้วค่ะ อยาก นึกอยากค่ะ โอ้ยจานมันน้อยนั่นเนี่ยค่ะหมอมีผักอะไรสักอย่างแล้วค่ะ มาค่ะใครหิวยื่นมายื่นมือมาค่ะ อืมแซ่บค่ะ หวานเนอะค่ะ มันหนาว กินอะไรร้อนอุ่นๆให้มัน ร่างกายเรา นี่ค่ะ อืมฮอทดอกสองอัน อะไรมีในตู้เย็นก็กินไปเถอะค่ะ คนตกงานเนาะค่ะ เข้าไปทำงานกันหมดค่ะ ลุงก็ไปทำงาน ลูกสาวไปโรงเรียน ไม่รู้จะไปทำงานเปล่า มาพาใครหิว อืม อือขนมจีน เส้นเยอะแยะเลย อืม ใส่พริกสามลูกทำไมเผ็ดจังอะ พริกยิ่งแพงๆอยู่ <laughs> ทีหลังใส่สองลูกพอค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งหางานค่ะ หางานส่ง เฝ้าเลยนิ่งฟังส่งใช้เอฟค่ะ ไม่ส่งงานมันก็ไม่ให้ตังค่ะ ส่งในอินเทอร์เน็ตค่ะ พรุ่งนี้นั่งหางาน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งหางาน ลงใน นี่ค่ะ พรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะทำไง วันที่ยี่สิบสามไปประชุมคอมเอ่อคอมมูนอำเภอค่ะ เรื่องงานนี่แหละ มันจะให้ไปเรียนหนังสือหรือมันจะให้ไปทำอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวรู้เรื่องค่ะ งานที่ติดต่อไว้สองอันก็หายซิบไปเลย ไม่กล้าสู้เงินเดือน น่าติดต่อมาเลยค่ะ อืมอร่อยแซ่บค่ะ อุ้ยมีหอยด้วยอ๋อนะลืมบอกไปนะใส่หอย หอยนางรมนะเหลือในช่องฟิตสองตัวค่ะ นี่ค่ะ น่าใส่หอยไว้ด้วย ลืม อืมอร่อย หอยนางรมเหลือสองตัวค่ะ สงสารลุงอ่ะ เมื่อเช้าแกก็ว่านี่อยู่ ไปทำงานตั้งแต่ตีห้า นาตื่นตีห้าครึ่ง แกปลุกนางมาส่งนั่นแหละ ช่วยเมียหางานในอินเทอร์เน็ต ส่งงานนางไม่ค่อยรู้เรื่อง ไปทำงานหน่อยมาต้องมาหน่อยก่อน ทนทนไปค่ะ เดี๋ยวได้กลับไปอยู่เมืองไทย นี่ค่ะ หอยนางรม กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ ตัวคำสองคำอะค่ะ อืม อ๋อสักคำก่อนค่ะ มา มีไงก็กินไปอย่างนั้นก่อนเนาะค่ะ เก็บเผ็ด <laughs> มันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะค่ะ อืม อืมขนมจีนครึ่งห่อกับ กินคนเดียวกับหมดแท้แล้วเนี่ยค่ะ หิวตั้งแต่เช้าไม่รู้กินอะไร บ่ายสองครึ่งแล้วที่เดนมาร์ก กินแล้วนะก็ไม่กินข้าวเย็นแล้วค่ะนี่ค่ะข้าวเย็นข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันหมด ไม่ชอบกินผัก <laughs> เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากันค่ะ จะกลับเมืองไทยหรือไงรอดูตั๋วเครื่องบินด้วยค่ะ จะชวนลุงกลับลุงก็ยังห่วงงานอยู่ เพราะงานนะยังไม่แน่นอนก็เลยยังไม่อยากจะกลับไปไหนค่ะ มันกลับมาค่ะมาสี่ปีแล้ว อืมขอซดน้ำหน่อยค่ะ ไม่ได้ซดน้ำเมื่อวาน แต่มาจริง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  ถั่วกำนึงพี่สาวนะให้มาเมื่อวานนะคะ แกเอาแครอทเอา ถั่วมะเขือมาให้เมื่อวาน แล้วก็ลูกอะไรอ่ะเขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกอะไรอ่ะหรือวันโนเรนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน เอาไว้กินคริสต์มาสค่ะ นาก็เอาผึ่งไว้หมด เออเพราะมันยังไม่แห้งค่ะ อืมชื่นใจค่ะ กินโคกับไวน์บ้านแซ่บได้ค่ะ หนาวๆอย่างนี้เนาะค่ะพี่น้อง อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ อ่านหนังสือก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเรียนจริงหรือเปล่า ถ้าเขาบอกว่าเขาให้ไปอ่านให้เรียนจริงเออเราก็จะได้ตั้งใจอ่านไม่ไม่รู้ว่าจะได้เรียนหรือไม่ได้เรียนแล้วก็เลย เอออ่าอ่าไปอยู่อย่างนั้นนะคะเฉยๆไปก่อน เราฟังวันที่ยี่สิบสามอะค่ะ อืม อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนก็ขาดอาหารไทยไม่ได้ค่ะ ถั่วใหม่ด้วย เขาปลูกเองนะคะ แล้วที่นาเคยลง ยูทูบ นั่นนะคะบ้านเพื่อนกัน แล้วนี้มันมันหนาวแล้วมันใกล้หนาวแล้วเขาก็เลยเก็บลูกเล็กลูกใหญ่ขายหมด ขายให้เพื่อนคนไทยด้วยกันง่ายเหรอคะ พี่สาวแกคงซื้อแหละแล้วแกก็มาแบ่งให้นะ ห้าหกฝักก็ไม่แรงตำหรอกค่ะ นึกอยากมาหลายวันตำแซ่บเลยค่ะ ที่จริงอยากกินไก่ทอดกัน มันหมูมีค่ะ ไปแวะซื้อแล้วมันหมูมีค่ะ โอ้ยพี่หมูหมูน้ำตาไหลแล้วค่ะ เมื่อเช้านั่งดูหนังก็นั่งร้องไห้โอ้ยสงสารหนัง ดูหนังที่ไรก็นั่งร้องไห้สงสารพระเอกทุกที โบมผีนะแล้วก็อยากจะดูนะคะ อืม โอ้ยอร่อยค่ะเผ็ด ขอเบรกก่อน หมดแล้วค่ะ เป็นยาเนาะค่ะวันละแก้ว เลือดลมไหลเวียนค่ะ ค่ะยังเหลืออีกหน่อยนึง เดี๋ยวต่อค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นาพาเพื่อนๆมากินตำถั่วค่ะตำซั่วถั่ว ใส่แครอทเฮ้ยไม่ใช่ใส่แครอท ใส่ฮอทดอกค่ะ หอยนางรมสองตัวจัดเรียบไปแล้วค่ะ ขอจัดการ ที่เหลือค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะ เหมือนกันที่นี่ค่ะนาก็เหมือนกันรู้สึกว่าตัวเองถ้าไม่ถ้าไม่ ไม่กินอะไรเผ็ดๆนะคะรู้สึกว่ามันหนาวมันนี่อะค่ะ ต้องดูแลตัวเองมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะอากาศเย็นมาก หนาว ในบ้านก็ไม่ค่อยเลยอุ่นนะคะ ถ้าเปิดร้อนเราก็เปลืองตังเสียตังค์อะ มันก็พออุ่นๆมันก็นี่อยู่นั่นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะโอเคค่ะนาขอจัดการที่เหลือ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้วันนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามนะคะ นาสวัสดีค่ะ